ยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างครับที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับเบลเยียมนะ อยากจะเรียนว่าเบลเยียมนั้นเป็นประเทศแรกฮะ ในภาคพื้นทวีปยุโรป ที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม ตอนนั้นนะก็มีการพัฒนาการทำเหมืองแร่ มีการตีเหล็กแล้วก็มีเรื่องของทางอุตสาหกรรมสิ่งทอครับ แล้วเบลเยียมเนี่ยนะได้พัฒนาสาธารณูปโภคด้านการขนส่ง ท่าเรือคลองรถไฟทางหลวงอะไรพวกนี้นะ เบลเยียมเริ่มก่อนประเทศอื่น แล้วก็เอาพวกโครงการสาธารณูปโภคเนี่ยมาเชื่อมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจแบบของประเทศครับ แล้วผมก็อยากจะเรียนว่าเบลเยียมนั้นเป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้ง ขออนุญาตขีดเส้นใต้นะคำว่ารุ่นก่อตั้งนะของประชาคมยุโรป แล้วก็สนับสนุนการขยายอำนาจของสหภาพยุโรปเนี่ยเพื่อรวมเศรษฐกิจของชาติสมาชิกเบลเยียมนั้นใช้สกุลยูโรตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วสมัยก่อนตอนนู้นเนี่ยเบลเยียมมีเงินฟรังเบลเยียม แต่ว่าถูกเงินยูโรเนี่ยเข้ามาทดแทนเงินฟรังเบลเยียมอย่างสมบูรณ์ครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ท่านผู้ชมครับบางประเทศนี่ เศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการส่งออก บางประเทศนี่เศรษฐกิจขึ้นอยู่กับทางภาคเกษตรนะ แต่เบลเยียมเนี่ย ในปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจของเบลเยียมทั้งประเทศนั้นขึ้นอยู่กับภาคบริการ พวกการขนส่งพวกการอุตสาหกรรมการค้าอะไรพวกนี้นะ แล้วก็โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กที่เอาวัตถุดิบจากต่างประเทศเข้ามา แล้วก็มาทำการผลิตเพื่อการส่งออก ดังนั้นเดี๋ยวนี้นะครับเบลเยียมจึงเป็นประเทศที่ส่งออกพอสมควรเหมือนกัน ขนาดว่าพื้นที่เพียง สามหมื่น กว่าตารางกิโลเมตรนะ แต่ก็เป็นประเทศที่ส่งออกเรียกว่าสำคัญนะครับ แล้วก็ประเทศที่ทำมาหากินกับเบลเยียมนั้นนะส่วนมากจะเป็นประเทศในทวีปยุโรป ดังนั้นนะครับ เวลาผมเอาตัวเลขมาดูนะเป็นตัวเลขการค้าของเบลเยียมนะ มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าครับเบลเยียมก็จะทำมาค้าขายเกี่ยวดองหนองยุ่งกับสมาชิกของสหภาพยุโรป ถ้าพูดถึงสินค้าออกของเบลเยียมที่สำคัญ ถ้าที่ผมนึกออกตอนนี้นะจะเป็นพวกเคมีภัณฑ์พวกเครื่องจักรอุปกรณ์ด้านการขนส่งสินค้าเกษตรพวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอะไรต่างๆพวกนี้ครับ เวลาเราจะวิเคราะห์ประเทศไหนยังไงเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของพลังงานนะ บางประเทศนี่ มีพลังงานเป็นของตนเอง บางประเทศเนี่ยไม่มีทรัพยากรอะไรเลยนะ เบลเยียมเป็นประเทศหนึ่งที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ ทางด้านพลังงานนะ ต้องนำเข้ามาแทบทั้งหมดทั้งปวงเลยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับพลังงานที่ใช้ทั้งประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น เบลเยียมต้องนำเข้ามาเนี่ยถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเลขกลมๆครับก็คือเกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แต่เบลเยียมเนี่ยเขาก็ใช้พลังงานนิวเคลียร์ด้วย นะถ้าเป็นนิวเคลียร์เนี่ยเขาใช้ถึงร้อยละยี่สิบเอ็ด ถ่านหินน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็พลังงานทดแทนเนี่ยร้อยละสอง
พ่อครับดูสิครับว่ากังหันลมเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ข้างหลังก็มีลูกเนี่ย
ใช่
เยอะจังเลย แสดงว่าคลองนี้เป็นคลองขุดใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาทำกังหันลมไว้ตลอดคลองเลยนะ
ใช่ครับ
ประเทศเบลเยียมเนี่ยพ่อดูแล้วก็คล้ายๆกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะ
เนเธอร์แลนด์ ครับ
เขาจะชอบเรื่องเกี่ยวกับพลังงานทดแทน
ใช่
renewable energy นะ
เอ ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยลมไม่แรงขนาดนี้คงจะติดตั้งกังหันลมแบบนี้ยาก
ทำยากครับทำยาก
แต่ถ้าติดตั้งได้นะโอ้โหเรานี่ไม่ต้องไปซื้อก๊าซ
จากประเทศอื่นๆเลย
หรือว่าไม่ต้องใช้ถ่านหิน ท่านผู้ชมครับผมไปเบลเยียมเนี่ย ที่ผมติดใจอย่างหนึ่งก็คือว่า renewable energy หมายความว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนนะ แล้วเขาใช้ renewable energy เนี่ยมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยร้อยละ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่นะครับจะเป็นพลังงานไบโอแมสนะครับ ตอนนี้รัฐบาลเบลเยียม ให้ความสำคัญอย่างมากในการลงทุนผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานลมแล้วก็ด้วยน้ำครับ ถ้าใครจะไปลงทุนด้านการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานลมและน้ำเนี่ยนะ รัฐบาลเขาจะมีเงินซับซิดีเพื่อจะไปช่วยเหลืออุดหนุนกิจการของท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ย รัฐบาลเขามีนโยบายที่จะใช้พลังงานทดแทนเนี่ยนะผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยร้อยละหก ในปีนี้ครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยนะ แล้วก็ตอนนี้ครับรัฐบาลเบลเยียมนั้น ยังให้เงินสนับสนุนมาตรการลดหย่อนภาษี แล้วก็เงินสนับสนุนโครงการหรือว่าเป็นบริษัทผลิตพลังงานทดแทนนี่นะครับให้เงินหนุนหมดนะ ผมกับลูกชายเนี่ยนะ เราตระเวนไปตามตอกซอกซอย ในประเทศเบลเยียมกันนานพอสมควร แต่งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับ ลูกชายผมนั้นเขาก็เรียนไปทำงานไปนะเขาก็ต้องกลับไปทำงานเป็นภาระหน้าที่ของเขาผมก็ใจหายวาบทีเดียวนะครับ เมื่อรู้ว่าลูกชายต้องกลับไปทำงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เราก็ลำลากันในกรุงบรัสเซลส์นี่แหละครับ แล้วผมเองก็ขับรถต่อ ไปยังราชรัฐลักเซมเบิร์ก ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงบรัสเซลส์ไปเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร เรื่องราวของราชรัฐลักเซมเบิร์กแล้วก็เมืองอื่นๆในทวีปยุโรปจะเป็นอย่างไรเช่นใดต่อไปนั้นนะครับ ก็ขอญาติท่านติดตามชมได้ในตอนต่อไป